เนี่ยมันกินแล้ว
อ๋อ
เจ้าเวย
บายบายกินเลยเลยนะปาลินไปแล้วนะบายบาย
มันจะกินอีกแล้วไปปาลินมาแล้วจ้า กดติดตามให้ปาลินหน่อยนะจ้า
ไม่ต้องพูด
พ่อมันทับผักตัวนั้นแล้วงาม
ยำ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 ไปต่อ
หนูหย่อนลงไปแล้วก็โอ้ลงมาเลย
มันก็ทำยังไงนะ
โอ้
โอ้ลงมาเลยเหรอ
โอ้อาหารแสนอร่อยของท่านโปรดเลย
ดูทุกคนเต่าเยอะมากปาลินแถมไม่ร้อนด้วยในเนี้ย
มา หือพ่ออยู่
โอ้โห
อะไร
เลขอะไร โอ้โหฟาร์มเต่าของแท้ โอ้โห
ทางโน้น เอ้า
มันมีเสียงด้วยนะ
แล้วอืดเหรอ
ทีนี้ได้ยินเสียงอะไร
ได้ยินเสียงแบ้ หาพ่อแบ้แบ้
แม่แม่เหรอ โอ้โหทั้งฟาร์มนี้มีแต่เราสองคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดู ดูเต่าดูเต่ามันขี่กัน
ขี่กันเหรอ
นู่นนู่น
ตูนเหรอ ใช่ไหม
ใช่
เนาะฮ่าฮ่าใช่ไหม เฮ้ยกระต่าย
เฮ้ยกระต่ายน้อย กระต่ายน้อยมาจากไหนกัน เอาแครอทให้มันไหม
เจ้าไม่เห็นเหรอ พระเจ้า พระเจ้าเออกล้วยกล้วยทอดด้วย
อะไรกล้วยทอดมามีกล้วยทอดด้วย
โอ๊ยพระเจ้า กระต่ายอย่าเข้าเอา อือ
กระต่ายสวยนะเนี่ย
ยึบ ไม่กินเหรอ ไม่ให้แล้วนะ มันกำลังทำไมเฮ้ยมันไม่มองผม เออ เออ
มันไม่เห็นเลยเหรอ กระต่ายพวกนี้ไม่เห็นเลยเหรออุ้ยแต่กระต่ายพวกเนี้ยมันนุ่มนะปรินเอ๊บอันนี้แครอทนี่ ไม่มีใครเห็นเลยเหรอหรือเอาอาหารเม็ดลองอาหารเม็ดไม่กินที่ปริน
ชึบ อือ
นี่กระต่ายน่ารักจุงๆ เอาอาหารเม็ดมัน เอาอาหารเม็ดให้มันลูก
อือ มา มาเจ้า มันจะหมดไหมเนี่ยหา
ทำไมเขาไม่กินอ่ะ กระต่ายมันชอบกินอาหารเม็ดนี่เองปริน ดูดูปรินปรินดูปรินให้มันอ่ะ เอามาใส่นี่เดี๋ยวเอาให้ตัวเอง ดูทุกคน มันชอบกินน้องเอากระต่ายมันชอบกินอาหารเม็ด เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เดี๋ยวนั่นนั่นแหละไปขี่คอกัน
อ๋อ นี่กระต่าย
ก็หนูเทแบ่งอาหารให้มันแล้ว
โอเคแบ่งเลยครับ ลงกระต่ายมันเอาออกมาจากคอกเดี๋ยว ให้ตัวอื่นกินด้วย
กินเยอะไปแล้วนะ ไม่ให้หรอก
กระต่ายลูบหัวมันดูไหมกระต่ายมันน่ารักมากเลยนะกระต่ายแบบ ตัวก็ยังกำลังดีเลยอ่ะปาลิน
มาสามตัว
ปาลินกับลูกน้องของเขาดูทุกคนลูกน้องกระต่าย นี่ก็ลูกน้องกระต่าย โอ้โหลูกน้องกระต่ายเยอะแยะเลย
ใช่มันจนเต็มเลย
เนาะ ปาลินกับลูกน้องกระต่ายของเขาอุ้ยกระต่ายน่ารัก ทุกคนกระต่ายน่ารัก จะมากินน้ำเรานะ มีบ้านหมูแคะด้วยทุกคน
ผม
ครับหมูแคะมาแล้วข้าไม่มีอะไรเจ้ากินเลยของข้าหมดแล้วไหน
พ่อ ค่ะเอาไว้ให้หมูป่า
ใช่เฮ้ยอันนี้คือตัวอะไรอ่ะ
ของ
เหมือนได้ยินเสียงอะไรนะปรินเหมือนได้ยินเสียงอะไร
เป
เหมือนได้ยินเสียงอะไรนะ
เปเปเป
แบะ
หนูจะไป พ่อนั่นอะไร
ไหน
เครื่องเล่นเหรอ
ที่นั่งเล่น นี่เขามีถ้าให้อาหารเสร็จนะทุกคนเขามีที่นั่งพักด้วยนะไม่มีเสียค่าเข้าเลยนะครับทุกคนอยู่ใกล้ๆในกรุงเทพนี่เอง
พ่อถือให้หน่อยหนูต้องนั่งตรงนั้นน่ะ
ไปค่ะพ่อจะไปฉี่ก่อนได้ไหม มาปวดฉี่แล้วค่อยเข้ามาใหม่ เริ่มภารกิจการให้อาหารสัตว์ ไป
พ่อหนูออกมาทางนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เราต้องข้ามข้ามแม่น้ำด้วยเฮ้ยปลาอยู่ไหนนะ มีปลาไหมเนี่ย
โอ้หัวหมู
หัวหมูเลยปลาไปไหนไม่ใช่เป็ดกินหมดแล้วเลย
เอาไปให้กระต่ายอันนี้เอาไปให้กระต่ายโอเคไหม
โอเค
Wow.
ไป
พ่อ
หมูอุดอุดก็อยากกินของเธอแล้วนะ
พ่อถือให้หน่อย
เธอต้องนั่งให้มันกับมือ ต้องต้องให้มันกองกองไว้นะไม่กินมันกินแล้วนะ ไม่มันกินแล้ว กองไว้เลย เออนะมันยังไม่กินแล้ว
เอาไปตรงไหนอ่ะ
อ่ามาใส่ตรงนี้นั่นไงเห็นไหมมันกินแล้ว นี่หมูอุดกินแล้วปริน ฮะ นี่หมูอุดแล้ว อร่อยไหมเจ้าอุดอุด เอาให้มันก็ได้อุ้ย ไปมาอีกตรงนี้ก็ได้นี่ เราใช้วิธีขว้างนะเดี๋ยวมันกัดมือเราใช่ไหมปริน นี่ ความที่นี่เขาสะอาดอยู่นะ ไปให้หมูเล็ก ไปแล้วนะกระต่ายเจ้ากินหมดแล้วนะ
อืม อืม
อ่ะสถานีต่อไปหมูน้อยหมูแคะแอะแอะแอะ นี่มันมีที่พักด้วยนะทุกคนมาวันนี้ดีมากในร่มมันมีร่มด้วยนะมันมีกระต่ายเอ๊ะกระต่ายนั่งรอปรินไหมเนี่ย
ตาย
ตาย
ตายเจ้าคนอยู่ตรงนี้ทำไมตาแดงเนี่ย
กระต่ายมีตาแดงไงลูก
โอ๊ย อยากเจอแล้ว
ไม่ได้การละเดี๋ยวนั่งพักก่อนนะเดี๋ยวเราจะไปให้อาหารสัตว์ต่อนะทุกคน ปรินเลือกอันไหน
พ่อหนูเจอเป็ดแล้ว เจอเป็ดแล้ว
ไหนเป็ดเป็ดแกบๆสีขาว นั่งรอให้มันก็ได้ ไม่ต้องแย่งกันนะกระต่ายเดี๋ยวพี่ปารินให้กินทุกอันเลยนะ
มันก็แย่งกันแหละ บริการแล้วกันมีเยอะแล้วเฮ้ยแย่งของคนอะไรเลย
Wow.
มาตัวนี้เลย มามาทีละคนทีละคน ทีละคนทีละคนเออไม่
เอาปารินถอยแล้วเหรอตอนเนี้ย มันมาเยอะเหรอพวกมาเยอะเหรอพวกเป็ดมาเยอะเหรอ
เฮ้ยมันติดก็ได้อ่ะ
ใช่เพราะว่ากระต่ายไปแย่งของที่ปารินให้มันไงครับ มันก็เลยจิกกระต่าย <laughs> กระต่ายกัดเท้า นี่หมูอุดๆนี่เอาให้ตัวนี้นี่
เดี๋ยวมันกัดหนูเพิ่มมือ
เอาให้หมูอุด นี่หมูอุดน้อย
เอาให้หมดเลยนะ
ใช่ ให้ตัวข้างนอกด้วย
ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยนะคะ
อันนี้ดูมันกินดูมันกินทุกคนดูมันกิน
กดติดตาม
กดติดตามช่องวาลินช่องวาลินด้วยนะคะ
กินผักแล้วเราจะอ้วนนะทุกคน อ้วน
ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย